สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันแบบนี้นะครับ ก็มีกับข้าวกับปลานะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกัน และกับข้าววันนี้นะครับ โหเป็นของหายากครับคุณผู้ชม
โอ้ย
ต้มงูเห่านะครับ ผมต้มยำงูเห่าทั้งตัวนะครับ วันนี้จัดงูเห่าเป็นตัวเลยคุณผู้ชมดู
หากินยากมากนะเนี่ย
วันนี้เมนูที่หากินยากและก็ยังไม่เคยกินนะคุณผู้ชม
ใช่
ปกติเราจะ มาผัดกะเพรานะ แต่ต้มยำแบบนี้ยังไม่เคยกินเลยคุณผู้ชม
โอ้แล้วมาทั้งตัวเลยอ่ะ
นี่งูเห่าชัดเจนนะครับ ผมดูตรงหัวนะครับ ผม
หนังดำปิดเลย
จะมีดอกจันอยู่นะครับ มาลองสิ
มาฉีกวะ
อันนี้ ต้มมาแล้วไปเปื่อยแล้วนะครับ ผม ลองชิมก่อนอ๋ออร่อยหรือเปล่า
หนังมันแบบว่าหนังนิ่มมากเลย
หนังมันจะกรึบ
ครั้งแรกนะเนี่ย
นะ
หนังอร่อย งับงับงับเลยอ่ะ
หวาน เนื้อมันก็จะเหมือนกับไก่อะคุณผู้ชม
คล้ายๆกัน ข้าวเหนียวด่วน
ข้าวเหนียวมา มานั่นแหละมาเด้อคุณผู้ชม ของหากินยากนะเนี่ยไม่ใช่หากินง่ายๆนะ
ช้อนอยู่ไหน
นี่คุณผู้ชมหนังงู
หนังอร่อยมาก
กรึบกรึบกรึบอ่ะ
เนื้อก็อร่อย ช้อนไปไหนไม่เอ็ม นี่เหรอ ต้มแซ่บเลยวันนี้
ต้มแซ่บงูเห่าอ่ะเป็นแล้ว
สุดยอด
ยังไม่เคยกินเลยคุณผู้ชม
ครั้งแรกเลย นี่ เอาหนังมันกับข้าวเหนียวงี้
ต้นน้ำมันร้อน
ชื่นใจ
ปาด มาเด้อ
กินไปกินมาเหมือนหนังไส้กรอกเหมือนกันนะเมื่อกี้ <laughs> มันกรึบๆอ่ะ
ไม่ใช่ของปลอมเด้อของแท้เด้อนี่
โอ้โหของปลอมไม่รู้จะพูดกันแล้ว
กินข้าว
เนื้อมัน เนื้อติดหนังมันเลย
เนื้องูก็เหมือนเนื้อไก่คุณผู้ชมคล้ายๆกันมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนเนื้อไก่อันนี้ก็ ใส่ไก่มาด้วยนะเนี่ย เนื้อไก่
อันนี้เหยื่อมัน สีกอีก มันเปิดแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
ปกติงูมันเหนียวเนี่ย
ต้องผัดกะเพรานะอีกหนึ่งเมนูน่าอร่อยนะผัดกะเพรางูเห่าอ่ะ
คิดถึงผัดกะเพรานี่เลย
ใช่ เดี๋ยววันหลังก่อนได้มาก่อนคุณผู้ชมเราจะมาผัดกะเพรากัน ผมเคยไปกินไอ้เส้นอยุธยาแซ่บมากข้าวผัดกะเพราอ่ะ
ต้องลอง อ่ะอันนี้งูเนี่ยนะ
ผัดกะเพรางูเห่าอ่ะ ถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องเลยครับเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยอ่ะ แต่วันนี้เรา
หมักหนัง
ต้ม
ทั้งตัวเลย
ก่อน อยากซดน้ำ
<laughs> ชอบหนังมันน่ะ หนังกรึบมากเลย
ชอบหนังก็ฉีกอีกสิครับ มาเด้อคุณผู้ชม ผมก็ชอบหนัง หนังมันกรึบ <laughs> นน
ครั้งแรกประทับใจ <laughs> เนี่ยมันเป็นเส้นๆเนี่ยเหมือนเนื้อไก่อะ
ตัวนี้1 โล 2 ขีด
ตัวใหญ่เลย
ไม่ใหญ่ ไหนพี่ฉีก
เอามาอีก
<laughs> เนี่ย เลย
กินอร่อยมากเลยอ่ะ คุณจะสังเกตดูหนังมันหนานะพี่เกมงูเนี่ย
เป็นเส้นเส้นครับผม
อยากรู้รสชาติเลยอะถ้าไปผัดมันจะเป็นยังไงเนี่ย ถ้าอย่าแบบว่าสุดยอดแล้วเนาะ
สุดยอด คุณผู้ชม
โอ้โหเริ่มเลย
โดนใหญ่เลยนี่ มาเด้อใครสายป่า สายอาหารป่าคุณผู้ชมไม่ควรพลาดเมนูนี้
มันล้ำได้แต่หนังเนี่ยครับ <laughs> กินอร่อยมากเลยอะ น่ะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆเกล็ดเลยนะพี่เกม
เกล็ดดิ หนังก็เกล็ดงูอ่ะ อันนี้เราก็ ทำแล้วก็เราก็ไปเผาไฟแล้วก็ขูดเอาหนังข้างนอกออกก่อนนี่เนี่ยขูดไปแล้วพี่ขูดไปแล้ว มาตอน ทำอ่ะ เททั้งหมดเลยหน้ามาเทเลยหม้อน่ะ
อ่า
จะได้สด
คล่องคอเลยทีเนี้ย
คอ เนื้อมัน
หนึบๆนะ แต่เนี้ยมันไม่ค่อยแบบว่า มีมันนะพี่เกมไม่มีมันเลย
ไม่มีหรอก งู แต่ท้องมันมีมันเยอะนะ
อ๋อ
ดีเบ้อเริ่มเลยคุณผู้ชมดีอ่ะ เครื่องในพี่โยนไว้ไหนไม่รู้
ข้างในมันกินได้ปะ
ได้ ดีงูเห่าแล้วได้
<laughs> ได้เหรอ
ดีงูเห่าเขาเก็บมาเป็น อันนี้กัน
เอาไปดอง
แซ่บ
หอม
ลุย
เหมาะขนาด อร่อยมากเลยมันเนี่ย
ทีแรกนึกว่านนท์จะไม่กล้ากินนะคุณผู้ชม
โอ้โห
ที่ไหนได้โอ้โห มาเลยบอก
คิดผิด คิดผิดเลย
ขนาดเนื้อไก่ยังไม่ค่อยจะแตะเนี่ย
ฮะแน่นอนดิมีอันนี้แซ่บมาก ยิ่งเป็นของที่ไม่เคยลองนี่ยิ่งอยากกิน เนี่ย
นี่ หนังดำ
เพราะมันเป็นเส้นๆน่ะ
เนื้อไก่
สุดยอด
เมื่อก่อนผม นอนอยู่นาคุณผู้ชมเจอเยอะงูเห่าอ่ะ มันมา นา มาหากินเขียด จงอางก็เจอเยอะเมื่อก่อน
โอ้ย ไอ้ตอนนั้นมันกินได้ป่ะพี่เกม
อะไร
จงอ่าง
กินได้หมดอ่ะ
อ๋อ ต้องลองอีกแล้วมั้ง
หาไม่ได้หรอกจงอาง อันนี้มันงูเห่าเลี้ยงมั้ง โอ้โห
เป็นเส้นเลย
จัดเลยเส้นเนี้ยเขาบอกว่าเส้นเนี้ยกินแล้ว อร่อย เหนียวหนึบ
เหมาะ มันกรึบๆอ่ะ
ไม่ต้องกินข้าวเยอะ กินงูเยอะๆ <laughs> นานที เราไม่เคยกินงูเลยนะคุณผู้ชม ตั้งแต่ ถ่ายมาเนี่ย4 ปีเนี่ย
ใช่ไม่เคยเอามากินเลย
มันหายาก และมันเป็นสัตว์ที่อันตรายด้วย
ถ้าคนแบบหาไม่เป็นนี่โอ้โห จับไม่ได้นะ <laughs> อันตราย นี่เหรอเส้นนี้พี่เกมกินเมื่อกี้
ยาวลำ ได้หนังแล้ว เห็นไหม
มันกรุบๆอะ
หนึบหนึบเนาะ
<laughs>
หนึบหนึบหนึบเลยอ่ะ
เอาวางอย่างนี้
ฮะ
กินกับน้ำมันเลยสุดยอดเลยละ
ผมก็ลืมเก็บเอาข้างในไว้คุณผู้ชม ข้างในมันแบบเยอะมากเลยนะไขมันก็เยอะ ถ้าเราเก็บไว้แกงคั่วอะไรเงี้ยแกงคั่วก็ล้ำนะ แกงคั่วแล้วก็ผัดกะเพรานะคุณผู้ชม แล้วก็ ต้มยำ
ผมว่าน่าจะสุดยอดอะหนังมันเนี่ย
แกงคั่วใส่กะทิอ่ะสุดยอดนะคุณผู้ชม แกงคั่วงูเห่าอ่ะ เมื่อก่อน ผมได้มาแม่ทำกิน ผัดเผ็ด แกงคั่วผัดเผ็ด โอ้โหกะทิ
<laughs> กินทุกอย่าง
อยู่บ้านนอกกินทุกอย่างคุณผู้ชม มันเลือกกินครับผม
<laughs> ได้ลองแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยมาก เนี่ย โอ้ยมันเกล็ดเลย
หากินหาง หางเปื่อยยังไม่รู้
หาง
หางมันยังไม่เปื่อยมั้ง อึ๊บโอ้โหนน
เส้น
อื้อหือ
กระดูกมันเยอะเนาะ
ตอนผมแน่รุ่นเดียวกับนนท์เนี่ยคุณผู้ชมไปดักหนู แล้วมันเข้ารูอยู่ เห็นแต่หางแค่เนี้ย ผมก็นึกว่ารูหนู นึกว่าหางหนู ก็เลยขุด ขุดไปขุดไปขุดไป โอ้โห
เจอ
ตัวใหญ่กว่านี้อีก มันกำลังเข้ารูไง เข้ารูปุ๊บหางมันโผล่มาแค่นี้ ผมก็นึกว่าหางหนูไง พอไปดักหนูเนาะ ก็เลยรีบหาจอบหาเสียมครับผม ไปขุด ที่ไหนได้เป็นหางงูเห่า
ได้ปะ
ได้ดิ
<laughs> เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีเนาะ
นี่ไม่ค่อยไง
แถวบ้านเราไม่ค่อยมี
โตไม่ทัน
คนกินนะ
โตไม่ทัน อีกอย่างหมามันเยอะไงคุณผู้ชมหมาเจอหมาก็กัด พวกนี้ เพราะว่าบ้านเราเลี้ยงหมาเกือบทุกบ้านทุกหลังคาเรือนไง
โหเลี้ยงทีเป็น10ตัวเลย
เวลาหมามันเจองูเงี้ยมันก็กัดหมดอ่ะ มันเลยไม่ค่อยมี โอ้โห
เสียใจ เสียใจเลย
อะไรวะ ให้คนอื่นเขาได้ชิมกันบ้าง
เนาะ เด็ดเด็ดมาก
จะกินคนเดียวหมดตัวไม่ไหวนะคุณผู้ชมตัวเริ่มยาวเป็นวา
หนักเป็นโลเลยตัวนึง
เป็นโลเนี่ยโล2 ขีด
อร่อยสุดละหนังอร่อยสุดละ
กรึบกรึบเลย กินไก่ได้โอ้โหไก่เกอร์เลยเนี่ย
กินหนู
กินในงูเลย มันชอบของป่าจริงๆนะคุณผู้ชม
ชอบมาก แล้วเด็กพ่อชอบหาของพวกนี้ให้กินไง
ขาดไปเหรอเอ้ยนี่ไง
คนละเส้นดู
อ่ะ โคตรเด็ด ย่างอร่อย
เป็นเอ็นหรือว่าเนื้อน่ะ
ดู
เหมือนเอ็นนะ กรึบกรึบกรึบ
ขอเหลือไว้1ก้อมนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปกินกันอีกสักหนึ่งมื้อนะครับผม
ครึ่งตัว
ใช่แล้วเดี๋ยวกินมื้อเดียวหมด ไม่ไหวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมคุณผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ครับ
ไปเจอก็อย่าไปจับนะน้องๆหนูๆอย่าไปจับอย่าไปเลียนแบบนะครับผม
อันตราย
ว่าเห็นพี่เกมกินอุ้ยเอาไปต้มยำกินอะไรดีกว่าไม่ได้นะอันตรายถึงชีวิตนะครับ
โอ้มันชูคอขึ้นมาทีนึงน่ากลัวนะ
ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ